สร้างโอกาศและความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หาทุกโอกาสแสดงความเป็นผู้นำ ถ้าพูดถึงผู้นำโดยส่วนมากแล้ว ไม่มีใครอยากเป็นผู้นำ แต่อยากเป็นผู้ตามมากกว่าผู้นำ แม้รู้ว่าตัวเองมีความสามารถบางอย่างเหนือกว่าคนอื่น แต่ไม่กล้าที่จะแสดงออกมา เพราะความกลัว เช่น กลัวไม่ได้รับการยอมรับ กลัวล้มเหลว กลัวเกินหน้าเกินตาคนอื่น หรืออะไรก็ตาม การที่จะแสดงออกมาเป็นผู้นำต้องกล้าที่จะนำเสนอ กล้าออกความคิดเห็น กล้าลงมือทำ ยอมเสียสละมากกว่าทีมงาน มุ่งมั่นที่จะเปิดกว้างต่อความคิดเห็นของผู้อื่น และเรียนรู้จากแนวคิดของแต่ละคน แล้วนำแนวคิดทั้งหมดมาพิจารณาอีกครั้ง แน่นอนว่ามีแนวโน้มที่จะได้รับความเคารพจากผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราฟังและเรียนรู้จากทีมงาน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย แล้วเราเองมีโอกาสก้าวหน้ามากกว่าผู้อื่น สนับสนุนเจ้านายอย่างไม่ประจบสอพลอ การที่ประจบสอพลอกับเจ้านาย เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนัก เช่น การชมเจ้านายทุกครั้งที่เจอ คอยเข้าไปเอาอกเอาใจ ถามโน่นนี่นั่นให้เจ้านาย บางทีอาจทำให้เพื่อนร่วมงานของเราหมั่นไส้เราได้ หรือไม่พอใจ บางครั้ง เราก็มีอีโก้ของตัวเองสูงมากไป จนอาจจะมีผลกระทบต่อตัวเราเองและเพื่อนร่วมงานได้ การสนับสนุนเจ้านาย โดยลองบอกว่า ไอเดียของเจ้านายน่าสนใจ แล้วพยายามต่อยอดจากไอเดียของเจ้านายให้ดีมากขึ้น ทำงานที่อยู่ในมือให้ดีที่สุดก่อน น้ำที่เต็มแก้วย่อมเริ่มต้นจากน้ำทีละหยดสองหยด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ มีเงินเป็นล้านเริ่มต้นจากทีละบาทสองบาท ถึงแม้การมี 1% จะดูเหมือนเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับ 100% แต่มันกลับทำให้เรานั้น สามารถสร้างผลลัพธ์ได้อย่างมหาศาล ที่เรียกว่าการประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอ เท่ากับ มหาศาล ดังนั้นไม่ว่าเป้าหมายของเราจะสูงแค่ไหน อย่าลืมตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วโฟกัสกับมัน ทำให้ดีที่สุด อย่ามัวแต่มองจุดที่อยากขึ้นไป แต่ให้มาโฟกัสจุดที่ยืนอยู่ อันนี้ดีมากๆครับ เป็นการย้ำเตือนสติให้กับเรา อย่าก้าวก่ายงานของคนอื่น ค่อยๆพิสูจน์ตัวเองว่าคุณทำได้ดีกว่า การทุ่มเททำงานมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นสิ่งที่ดี บางทีตัวเราเองอยากจะพิสูจน์ว่าเราเก่งแค่ไหน มีความสามารถแค่ไหน อยากจะทำหลายๆอย่าง จนเกินหน้าที่ ถ้ามองในอีกแง่หนึ่ง เป็นข้อดีที่ใช้ศักยภาพของเราเต็มที่ในการทำงานและมีโอกาสก้าวหน้ามากกว่าคนอื่น จนบางที ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า จนเกิดความเครียดขึ้นมา จนมีความรู้สึกว่าทำงานหนักเกินไป บางทีเราหวังดีไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยที่เพื่อนไม่ได้ขอ บางครั้ง อาจทำให้เพื่อนรู้สึกได้ถึงการก้าวก่ายงานของเขา มันอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ ถ้าเพื่อนร่วมงาน คิดในแง่ร้าย เรา ทำให้เพื่อนร่วมงาน เกิดความรู้สึก ด้อยค่าขึ้นมาทันที บางที เราทำงานเกินหน้าที่นาน อาจทำให้ไปก้าวก่ายงานของคนอื่นได้ การทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด เคารพในงานของตัวเองและเพื่อนร่วมงาน ตั้งเป้าหมาย 3 ระดับ สู่ความก้าวหน้าในที่ทำงาน 1. การเป็นคนที่ยอมรับ การเป็นคนที่ยอมรับหรือปรับตัวของเพื่อนร่วมงาน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากลำบากมากสำหรับใครหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียน หรือที่ทำงาน แม้แต่ในครอบครัวตนเอง เราทุกคนล้วนมีความสัมพันธ์กับความรู้สึก ที่ไม่ถูกยอมรับได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การทำตัวให้เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน อาจดูเหมือนยากในช่วงแรกๆ ยิ่งคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ค่อนข้างจะปรับตัวได้ยากกว่าคนอื่นๆ ผมคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองมี introvert ค่อนข้างสูง ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษใช้คำนี้หรือเปล่า ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ดังนั้น การยอมรับ ความรู้สึกของคนอื่น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเมื่อมีคนแตกต่างจากเรา การทำตัวให้เป็นที่ยอมรับ หรือปรับตัวเข้าหาเพื่อนร่วมงาน ทำได้ด้วยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี วางตัวให้เหมาะสม รู้จักถ่อมตัว ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อาจจะมีหลายวิธี แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล 2. คุณต้องเป็นที่ชื่นชอบ การเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนร่วมงาน มันจะยกระดับความยากขึ้นมาอีกขั้น สิ่งที่ทำให้เพื่อนร่วมงานชื่นชอบคือ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี บุคลิกภาพที่ดี ร่าเริง มีน้ำใจ เป็นกันเอง อะไรก็ตามที่ทำให้เพื่อนร่วมงานนั้น อยู่ด้วยแล้วรู้สึกดี การจะเป็นคนที่ทุกคนชื่นชอบ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ในตัวเรานั้นเพื่อนร่วมงานชอบ แล้วเอาจุดนั้น มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ 3. คุณต้องโดดเด่น ขั้นนี้เป็นขั้นที่ถือว่ายากที่สุดอีกขั้น การจะเป็นคนที่โดดเด่น เกือบจะทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นผลงาน การทำงาน ความสามารถ และบุคลิกภาพ ทำให้เรานั้นมีโอกาสก้าวหน้าได้มากกว่าคนอื่นๆ แต่การจะมาถึงขั้นนี้ได้ เราต้องผ่านเป้าหมาย2ระดับที่เกริ่นนำไว้ในข้างต้น ไม่อย่างนั้นอาจทำให้เพื่อนร่วมงานไม่พอใจได้ บางทีบางหัวข้ออาจใช้ไม่ได้กับบางสถานการณ์ในชีวิตจริง แต่อย่างน้อยเป็นแนวทางให้กับเราแล้วแต่ความถนัดและการประยุกต์ใช้ในแต่ละบุคคล และนี่ก็เป็น 3 ระดับสู่ความก้าวหน้าในที่ทำงาน 5 เทคนิคบริหารคนอย่างสุดยอดผู้นำ การที่จะเป็นผู้นำต้องมี 3 ข้อนี้คือ 1. เชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเองและความคิด 2. เด็ดเดี่ยว เมื่อต้องตัดสินใจอะไรต้องชัดเจน รวดเร็ว 3. หนักแน่น เมื่อมีการตัดสินใจต้องแน่วแน่ และยึดมั่นในสิ่งนั้น 2. เปิดใจกว้าง ทุกคนต้องการผู้นำที่เปิดใจกว้าง เปิดรับความคิดเห็น เปิดรับแนวคิด มุมมองใหม่ๆ ไม่ซ้ำเติม เมื่อเวลาทำผิดพลาด ให้อภัยและให้โอกาสผู้อื่น ทุกคนสามารถเข้าถึงและปรึกษากันได้ 3. ให้ความสำคัญกับลูกน้อง ดูแลพวกเขาเหมือนที่คุณอยากให้พวกเขาดูแลงานของตัวเอง 4. เป็นนักปลุกพลัง แรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจ สิ่งที่ผู้ตามต้องการจากผู้นำคือ แรงกระตุ้น การส่งเสริมและแรงบันดาลใจ เจ้านายที่เฉื่อยชา และไร้พลัง ย่อมไม่อาจดึงศักยภาพสูงสุดของรุ่นน้องออกมาได้ 5. สร้างคน ไม่ใช่แค่สร้างงาน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ไม่ใช่ผู้นำที่แค่สร้างงานที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังสร้างคนที่ยิ่งใหญ่ขึ้น โลกจึงเรียกเขาว่า เป็นผู้ให้ และนี่ก็เป็น 5 เทคนิคบริหารคนอย่างสุดยอดผู้นำ สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจ มีจุดยืนของตัวเอง เช่น ไม่ตามกระแส แต่นำกระแสมาหาเรา สินค้าแบรนด์มีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนแตกต่างจากคนอื่น สร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จัก เป็นที่จดจำให้ลูกค้า อย่ารู้จักแต่จุดยืนของตัวเอง ต้องรู้จักจุดยืนของคู่แข่งด้วย การทำธุรกิจสิ่งที่สำคัญคือ เราต้องรู้จุดอ่อนและจุดแข็งของธุรกิจของตัวเอง และสิ่งที่สำคัญกว่าไม่แพ้กันคือ เราต้องรู้ว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของคู่แข่งคืออะไร ตามให้ทัน marketing ยุคใหม่ สมัยนี้สินค้าคุณภาพดีอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเข้าให้ถึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย โดยการผ่านโซเชียลมีเดียหรือการตลาดออนไลน์ เพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จนตามไม่ทัน พนักงานต้องมีแรงกระตุ้น และการลงมือทำแรงกระตุ้น หรือแรงจูงใจของพนักงานคือ กุญแจสู่ความสำเร็จขององค์กร เป็นระดับของความมุ่งมั่น แรงผลักดัน และพลังงานที่พนักงานของบริษัทนำมาสู่บทบาทในทุกๆวัน หากไม่มีสิ่งเหล่านี้ อาจทำให้องค์กรหรือบริษัทต่างๆ อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงาน และระดับผลผลิตที่ลดลงได้ ยิ่งให้ ยิ่งได้ ที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่าการในการทำธุรกิจคือ ยิ่งให้ ยิ่งได้รับ นั่นก็คือ การสร้างคุณค่าแก้ปัญหาให้กับลูกค้าก่อน ตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ เป็นผู้ผลิตโทรศัพท์ Apple แบรนด์ดัง เขาแตกต่างจากคู่แข่ง เหนือกว่าคู่แข่ง ทั้งคุณภาพ คุณค่าของสินค้า และภาพลักษณ์ที่โดดเด่น และแตกต่างจากคู่แข่ง เขาถึงสามารถ ขายในราคาต้นทุนที่สูงได้ สตีฟ จ็อบส์ เริ่มจากไอเดียที่สร้างสรรค์ ของตัวเอง สตีฟ จ็อบส์คิดว่าเขาเป็นคนใช้มันเอง โดยสำรวจจากตัวเองว่าตัวเองต้องการอยากใช้อะไร นั่นคือคำถามที่ตอบโจทย์ว่าลูกค้าอยากได้อะไร คนเราจะมีความสะดวกสบายหรือความต้องการ ที่ค่อนข้างจะเหมือนกัน และนี่ก็เป็น อีกตัวอย่างหนึ่ง ของการยิ่งให้ยิ่งได้รับ เราจะได้รับสิ่งที่ต้องการในชีวิตถ้าเราช่วยให้คนอื่นได้สิ่งที่พวกเขาต้องการ ดึงดูด และเอาชนะใจลูกค้า ขายคุณไม่ใช่ขายของ การจะซื้อสินค้าชิ้นหนึ่ง ส่วนมากจะซื้อจากความชอบส่วนตัว ที่มีต่อยี่ห้อ แบรนด์ เป็นเหตุผลแรกที่ส่วนมากซื้อ เพราะค่านิยมและรสนิยม ความพอใจและคุณภาพสินค้า คนเรา มักจะซื้อสินค้าด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะขายสินค้าอะไร มีโอกาสขายได้มากกว่า ถ้าสินค้าที่ลูกค้าต้องการมากกว่าจำเป็น สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ขายประสบการณ์ให้กับลูกค้า สร้างความเชื่อมั่น ความคุ้มค่า แก้ปัญหาให้กับลูกค้า พูดง่ายๆก็คือ มันไม่ใช่แค่ขายของ แต่ขายคุณ เพื่อความเชื่อมั่นต่อแบรนด์ สินค้า ความพึงพอใจให้กับลูกค้า ลองสังเกตจากตัวเราเองว่า เวลาเราเองจะไปซื้อของอะไรก็แล้วแต่ เรามักจะซื้อจากอารมณ์ส่วนตัว และความพึงพอใจส่วนตัวมากกว่าเหตุผลและความจำเป็นสิ่งที่รองลงมา ดังนั้นการสร้างแบรนด์ และประสบการณ์การขายเป็นเป้าหมายระยะยาวและไม่อาจมองข้ามได้ เข้าใจกฎ 20-80 เสียใหม่ กฎ 20-80 คือ ลูกค้าประจำ กับไม่ประจำ ชั่งน้ำหนักดูแล้ว ช่างแตกต่างกัน ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นัก เช่น มีกลุ่มลูกค้าประจำ 20% ซึ่งได้เงินจากกลุ่มลูกค้าประจำ 80% และมีกลุ่มลูกค้าไม่ประจำ 80% ได้เงินจากกลุ่มลูกค้าไม่ประจำ 20% ในภาพความเป็นจริง เรามักจะให้ความสำคัญลูกค้าประจำมากกว่าลูกค้าไม่ประจำ เพราะลูกค้าประจำสามารถสร้างรายได้มากกว่า ซึ่งตรงนี้อาจทำให้เราเสียกลุ่มลูกค้าใหม่ๆไปได้โดยไม่รู้ตัว บางทีลูกค้ากลุ่มใหม่ๆอาจสร้างรายได้มากกว่าก็เป็นไปได้ การให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกกลุ่ม ทุกประเภท และทุกระดับ อย่างเท่าเทียมนั้น เป็นการเปิดตลาดให้กว้างมากขึ้นกว่าเดิม และมีโอกาสเข้าถึงสินค้าของเราได้มากขึ้นเป็นทวีคูณ ลูกค้าทุกคนสำคัญและเท่าเทียม การทำให้ลูกค้าทุกระดับเกิดความรู้สึกสำคัญนั้น เป็นสะพานด่านแรกที่ทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกดีกับคุณ ทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกดีกับสินค้า และรู้สึกดีกับตัวเอง และจะทำให้การขายของนั้นดีมากขึ้นกว่าเดิม บางทีเราเองเป็นลูกค้าไปซื้อสินค้า สิ่งแรกที่ตัวเราเองต้องการคือ การทำให้เกิดความรู้สึกสำคัญ ในฐานะเราเองเป็นลูกค้าก็อยากเป็นคนสำคัญ ดังนั้นเมื่อเราสัมผัสได้ถึงความสำคัญและการใส่ใจทำให้เรานั้นมีโอกาสเกิดความรู้สึกอยากซื้อมากกว่าไม่อยากซื้อ คุยโทรศัพท์ยังไงให้บรรลุผลตามที่ต้องการ เลือกเวลาที่ดีที่สุดที่จะโทรหาเป้าหมาย อย่าโทรหาในเวลาที่เขายุ่ง เช่น ในเวลาทำงาน โทรหาเขาในระหว่างวัน และยังมีอีกช่วงเวลาที่คิดว่าควรหลีกเลี่ยง ในการโทรหาก็คือ วันพักผ่อน หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ บางทีอาจทำให้รู้สึกถูกรบกวนได้ การเลือกเวลาที่ดีที่สุดที่จะโทรหาเป้าหมายคือ ช่วงเวลาหลังเลิกงาน หรือช่วงพักเที่ยง การเลือกเวลาที่ดีที่สุดที่จะโทรหานั้น ไม่ใช่แค่เช็คความพร้อมของคู่สนทนาอย่างเดียว แต่ดูความพร้อมของตัวเราเองด้วย ว่าบรรยากาศรอบๆ เหมาะที่จะคุยโทรศัพท์กับคนสำคัญหรือไม่ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการคุยครั้งนั้นให้มากที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่ใช่ทุกเป้าหมายที่สะดวกในช่วงเวลาดังกล่าว เพราะตัวเราเองรู้ดีว่า การจะโทรหาเป้าหมายนั้น ช่วงเวลาไหนเหมาะสมที่สุด ดีที่สุด ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเวลาที่ดีที่สุดที่จะโทรหาเป้าหมาย ประโยคแรกที่ควรพูดเวลาโทรหาใครบางคน ประโยคแรกที่ควรพูดคือ สวัสดีครับ คุณสะดวกคุยไหม หรือคุณกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่า หรือบอกว่า คุณมีเวลาสัก2 นาทีไหม ผมมีเรื่องสำคัญจะพูดเล็กน้อยครับ เป็นประโยคแรกที่สำคัญที่ทำให้อีกฝ่ายได้รู้สึกถึงการมีมารยาทของเรา และแสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญ อย่างไรก็ตาม การพูดประโยคแรก เรามีทางเลือกอยู่หลายทาง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นว่า เราคุยกับใคร เช่น คุยกับเพื่อน ครูบาอาจารย์ คุยกับพ่อแม่ หรือคุยกับพี่น้องของเรา หรือคุยกับลูกค้า กระชับบทสนทนาให้สั้นที่สุด การคุยโทรศัพท์ให้บรรลุผล กระชับและได้ใจความนั้น เป็นการแสดงออกถึงมารยาทที่ดีในการเคารพเวลาของอีกฝ่าย และทำให้เรานั้นบรรลุเป้าหมายที่ต้องการ เขาจะจำประโยคสุดท้ายที่คุณพูดได้ดีที่สุดก่อนที่เราจะเริ่มปิดการสนทนา ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่า คู่สนทนาได้บรรลุจุดประสงค์ในการโทรหาแล้วหรือไม่ ดังนั้น จงทิ้งประโยคสุดท้ายที่ดีที่สุด ที่ทำให้คู่สนทนาอย่างที่คุณต้องการ และประโยคนั้นต้องหนักแน่นว่ามันคือทุกสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมด ดังนั้นเราต้องไม่ลืมที่จะทิ้งประโยคสุดท้ายที่ดีที่สุดก่อนวางสาย เพื่อทิ้งความประทับใจให้กับคู่สนทนา และนี่ก็เป็นสิ่งที่คู่สนทนาจดจำและทำให้อยากสานต่อความสัมพันธ์กับเราอีก และนี่ก็เป็นจิตวิทยาในการคุยโทรศัพท์ให้บรรลุผลเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่ช่วยให้เรานั้นประสบความสำเร็จทั้งในการสร้างโอกาสและสร้างความสัมพันธ์ และนี่ก็เป็นหนังสือจิตวิทยาแค่ 1% ทำให้คุณเหนือคน และมันจะได้ผลมากที่สุดก็ต่อเมื่อเรานำไปใช้เท่านั้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำไปใช้ให้เกิดผลในชีวิตของเราได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ท้ายนี้ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามมาถึงใน EP สุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ ก่อนจากการเช่นเคยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม ฝากติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกการติดตามของท่าน เป็นกำลังใจให้กับผมในการจะทำคลิปต่อไปใน EP นี้ ผมต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ